ถ้าอธิษฐานเกิดชาติใหม่ขอเป็นพรหมจรรย์ไม่ขอมีคู่จะมีผลอะไรมั้ยคะ
อย่านะ อย่านะ อย่าอธิษฐานลักษณะอย่างนั้นนะ อย่าลืมว่าเรา เราเกิดนะ โดยกามภพกามภูมิมีกามเป็นแดนเกิดนะ กามคุณนะ กามมีคุณนะ ถ้าเรารู้จัก ถ้าเราไม่รู้จัก มันก็ไม่มีคุณกับเรา <laughs> เป็นมีพิษกับเรา ใช่ไหม เรารู้ มันนี้เราไม่รู้ เราก็มั่วไป มันก็ไม่ มันก็ <laughs> ก็ทำกรรมไม่ดี ใช่ไหม เนี่ย สวดมนต์อย่างที่ท่านบอกนะ มันสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ทำจิตให้ตัวเองเป็นพรหม อย่างเงี้ย เรียกว่าพรหมปัญโยเนี่ย จริงๆแล้วสารหลวงพ่อท่านฝึก ให้ขึ้นพรหมนะ บอกพรหมไม่มีเพศ สามารถจะเลือกเพศได้ เวลาเกิดเป็นมนุษย์ เหมือน หลวงพ่อกัสสปะนั่นแหละ ครับ ผู้บารมีเขานั่นแหละ ขึ้นมาจากพรหม ลงมาจากพรหมใช่ไหม เวลาแต่งงานก็ยังไม่นอนด้วยกันเลย นอนด้วยกันแล้วไม่ทำอะไร ก็มาจากพรหมไง มันบังคับได้ มันละเอียดในพรหม เป็นชั้นที่ละเอียด เพราะฉะนั้นเลยพรหมขึ้นไปมันก็ดินแดนที่ไม่เกิดไง มันพิสูจน์ได้แหละ สมัยที่ฝึกกับหลวงพ่อท่านพาไปดูหมดเลย ยกเว้นข้างล่าง ข้างล่างมันไปไม่ได้ ดู ดูได้ แต่เขาไม่ให้ลงไป <laughs> ประมาณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นฝึกนั่นน่ะ อารมณ์สบายๆนั่นน่ะ ผัวด่าก็ยิ้มยิ้มนั่นน่ะ คืออารมณ์พรหมอะ ไม่รำคาญให้เมีย ไม่รำคาญให้ผัว ไม่รำคาญในลูก ไม่รำคาญในหัวหน้ารำคาญก็ไม่นาน ก็ยิ้มยิ้ม ไม่นานเพราะอะไร เพราะที่เราสวดไปเนี่ยมันสะสมความเบาไง สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจำอารมณ์นั้นได้ มันไม่เข้าไปเป็นไปได้ มันก็ยิ้มตลอดไง อายุยืนด้วย